สวัสดีครับผู้นิยมพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้ผมบก.หนูนุ้ยเมืองลุงจะมานำเสนอข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเล่นหา เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สร้างขึ้นในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตอุโบสถ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มีการสร้างด้วยเนื้อผสมโลหะบ้านเชียง ทำให้การปั๊มเหรียญในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นจำเป็นต้องใช้ <coughs> แม่พิมพ์จำนวนหลายบล็อกด้วยกัน เนื่องจากโลหะที่นำมาใช้สร้างนั้น มีส่วนผสมของโลหะบ้านเชียงจึงมีความแข็งเป็นพิเศษ การแยกเหรียญอาจารย์นำ ปี หนึ่งเก้า นั้นจะแยกออกเป็น จำนวนห้าบล็อกด้วยกัน บล็อกที่หนึ่ง เรียกว่าบล็อกจีวรจุดหลังผด หรือบล็อกนี้ เป็นบล็อกประสบการณ์นั่นเองนะครับ บล็อกจีวรจุดหลังผดข้อสังเกตนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ตรงริ้วจีวร นะครับบริเวณนี้นะฮะ จะมีจุดนูนขึ้นมาในร่องนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดู นี่นะครับ <coughs> จะมีจุดนูนขึ้นมาในร่องจีวร นะครับ นะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี เม็ดผด นะครับ อยู่บริเวณทั่วเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนี่นะ แล้วก็บริเวณ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมี กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ อันนี้คือที่มาของที่เรียกว่า บล็อกหลังผดนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าถ้าสังเกตให้ดีนะครับตรงบริเวณทอทหารก็จะมีเส้นขีด นะครับ ลงมาทางด้านล่างตรงนี้ก็ เป็น จุด ตายของเหรียญนี้ได้เหมือนกันนะครับในบล็อกจีวรจุดหลังผด นะครับ นี่นะครับ จะมีจุด นูนขึ้นมาในบริเวณร่องจีวรนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าจีวรมีจุด นะครับ ส่วนข้อสังเกตอื่นๆเพิ่มเติมก็จะเห็นว่าที่ตรงใต้บริเวณเลขสองก็จะเริ่มบล็อกเริ่มจะมีการแตกนะครับมีเนื้อเกินออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขห้านะครับด้านบนก็ จะมาชิดติดกับ ขอบเหรียญเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะแยกแยะไว้คร่าวๆก่อนนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวในตอนต่อไปจะลงลึกแต่ละบล็อก ให้ท่านได้ชมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีเม็ดผดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับตรงบริเวณที่เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้ครับ จะมีเนื้อเกินขึ้นมาในบริเวณ ด้านในพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะครับอันนี้ก็ ใช้เป็นจุด จ่ายตังค์ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับเส้นยันนะ ก็จะมีลักษณะบี้แบนลงไปนะครับ เหมือนกับ โดนกระแทกหรือโดน โดนกดให้มันให้มันแบนลงไปนะครับ อันนี้คือ บล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเส้น ขนแมวที่ สามารถใช้แยกแยะ เก๊แท้ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะเส้นขนแมว วิ่งเป็นเส้นขนาน นะครับในแนวนี้ นะครับ นะครับ จะเป็นเส้น ขนานกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเส้น วิ่งยาวลงมานะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับในตอนนี้ ต่อไปครับบล็อกที่สอง บล็อกลาแตกนะครับซึ่งที่จริงก็ ยังมีจีวรจีวรยังมีจุดอยู่นะครับ ต่อมาก็เป็นบล็อกที่สองนะครับ บล็อกลาแตก นะครับ ซึ่งจริงๆด้านหน้าก็ถ้าสังเกตตรงริ้วจีวรนี้ก็จะมีจุดเหมือนกับ บล็อกเหลืองหลังผดเหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นได้ชัดเจน จะมีจุดนูนขึ้นมานะครับ ในบล็อกลาแตกก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ที่ เป็นข้อสังเกตของบล็อกนี้ก็คือว่าเส้นลาแตกเส้น จะมีเส้นแตกระหว่างสระอาตัวคำว่าลากับตัวคำว่าพัทลุงนะครับตรงนี้จะมีเส้น เส้นเส้นแตกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นอีกเส้นหนึ่งวิ่งจากลอลิงลงมาด้านล่างอันนี้จะเป็นเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือที่มาของที่เรียกว่าบล็อกลาแตกนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเรียบไม่มีเม็ดผด นะครับในบล็อกนี้เห็นไหมครับ จะไม่มีเม็ดผด นะครับ เนี่ยครับ จะมีเส้นแตกระหว่าง คำว่าลากับพัทลุงนะครับแล้วก็เส้นวิ่งจากลอลิงลงมาข้างล่างแนวนี้ นะครับ อันนี้คือบล็อกลาแตก นะครับ ส่วนด้านหลังก็ถ้าเปรียบเทียบกับบล็อกจีวรจุดหลังผดก็จะเห็นว่าตรงวงกลมตรง ลายยันตรงนี้นะ จะเป็นวงกลมสวยนะครับไม่มีไม่บี้แบนเหมือนกับตัว บล็อกจีวรจุดหลังผด นะครับ ครับ ส่วนเส้นขนแมวข้างหลังอันนี้นะครับแนวจะเห็นได้ว่าแตกต่างจาก บล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับอันนี้ บล็อกจีวรจุดหลังผดนี่จะเป็นเส้นขนานสองเส้นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเส้นขนานลงมาเส้นหนึ่งแต่ตัวลาแตกเนี่ยจะมีเส้น วิ่งอีกทางหนึ่งเข้ามาที่จุดนี้นะครับ เส้นวิ่งอย่างนี้ นะครับ ถ้าท่านมีเหรียญจริงลองสังเกตดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกต นะครับ หูเหรียญก็ลักษณะเดียวกันกับตัวจีวรจุดหลังผดนะครับก็ จะมีร่องนะครับจะมีร่องตรง รอบรูหูที่หูเหรียญที่เจาะนะครับ ต่อมาครับเป็นบล็อกที่สามครับบล็อกจี บล็อกลาแตกบางนะครับ บล็อกที่สามบล็อกลาแตกบางก็ จะสังเกตดูว่าจีวรก็ยังมีจุดเหมือนกัน นะครับ จีวรก็ยังมีจุดอันนี้ ไม่สามารถรูป สามารถขยายให้ท่านดูได้แต่เรื่องนี้เป็นรูปเป็นเหรียญสภาพใช้ซึ่งอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่แบบ <coughs> สวยจะ ยังเห็นจะจะมีจุดเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็ คล้ายกับลาแตกนะครับจะไม่มีไม่มีเม็ดผด นะครับ นะครับวงกลมจะสวยงามตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญเหรียญสภาพใช้แต่ว่าก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ครับจะมีเส้นเส้นลาแตกแต่ว่าจะเป็นเส้นบางนะครับเส้นบางบางกว่าเส้น บางกว่าบล็อกลาแตกที่มันจะเห็นชัดเจนนะครับอันนี้จะเห็นเส้นบางๆนะครับ นะครับส่วนด้านหลังก็จะเหมือนกันกับลาแตก นะครับ เหรียญลาแตกบางนี่ค่อนข้างจะหายากหน่อยครับ ก็เลยหาตัวอย่างมาให้ชมยาก ต่อไปครับเป็นบล็อกที่สี่นะครับ บล็อกที่สี่ก็คือบล็อกไหลจุดนะครับ บล็อกไหลจุดนี่จริงๆ จีวรก็ยังมีจุดอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะ จะเห็นอยู่นะครับ ตรงดูจีวรมีจุดแต่ที่ไหล่นะครับจะมีจุด นูนขึ้นมาจากเนื้อเหรียญนะครับตรงบริเวณไหล่ขวาตรงนี้นะครับ นะครับส่วนด้านหลังก็ไม่มีเม็ดผดนะครับก็จะเรียบร้อยตึงเรียบนะครับ ดูรูปขยายนะครับเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ลักษณะ เป็นจุดขึ้นมาตรงไหล่ขวานะครับ นะครับแล้วก็ ในไหล่จุดนี่จะสามารถที่จะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าที่ตรงดอกจันนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็น ตัว ลาแตกหรือจีวรจุดหลังผด วงกลมตรงนี้นะครับที่ดอกจันจะกลมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไหล่จุดเห็นไหมครับ จะมีลักษณะรี นะครับรีแล้วก็บูดเบี้ยวนิดหนึ่ง นะครับไม่เชิงเป็นวงรีเป็นเชิงแบบ เบี้ยวๆนะครับจะไม่กลมนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นข้อสังเกต ของตัว บล็อกไหล่จุดเลยครับถ้าเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นไหล่จุดทันที นะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตที่ที่ที่สามารถแยกแยะได้ง่ายนะครับ ส่วนด้านหลังด้านหลัง ข้อสังเกตที่หูเหรียญนะครับ ตรงที่เราที่ระหว่างหูกับตัวเนื้อตัวเหรียญนะเห็นไหมครับ ถ้าเป็นบล็อกอื่นนะครับ ตรง ตรงตำแหน่งนี้จะโค้งเว้าเข้ามาข้างในนะครับจะโค้งเว้าเข้ามา จะเหมือนเป็นหูเหรียญเป็นทรงกลมนะครับวงกลม นะครับจะโค้งเว้าเข้ามาแต่สำหรับตัวไหล่จุดนี้จะ การการโค้งเว้าเข้ามานี่น้อยนะครับ จะเหมือนคล้ายๆเป็นแนวตรงลงมาข้างล่างมีคอดเข้ามานิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญบล็อกอื่นๆเหมือนกันนะครับถ้าเห็นด้านหลังได้เห็นหูเหรียญในลักษณะนี้ นะครับ ก็จะตีเข้าบล็อกไหล่จุดได้ทันทีนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับถ้าสังเกตได้ดี ตัวไหล่จุดเนี่ยขอบเหรียญจะหนากว่าทุกบล็อกเลยครับขอบขอบเหรียญนะครับตรงนี้ นะครับจะมีความหนากว่าทุกๆบล็อก แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ย บล็อกไหล่จุดเนี่ยขนาดเหรียญเนี่ยจะใหญ่ที่สุดนะครับถ้าเอามาเปรียบเทียบกันกับทุกบล็อกแล้ว ตัวเหรียญไหล่จุดนี่จะมีความมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญบล็อกอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของ บล็อกไหล่จุดนะครับ ต่อไปเป็นบล็อกที่ห้าครับบล็อกที่ห้านี่ก็คือบล็อกสายฝน นะครับบล็อกสายฝนหรือจีวรไม่มีจุดนะครับ เห็นว่าสี่บล็อกที่ผ่านมาเนี่ยจีวรที่ริ้วจีวรเนี่ยจะมีจุดนะครับ แต่สำหรับบล็อกนี้ นะครับบล็อกสายฝน นะครับจะไม่มีจุดตรงร่องนะครับ นะครับ แล้วเหรียญบล็อกสายฝนนี่ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งได้ง่ายก็คือตรงบริเวณดอกจันเห็นไหมครับ ตรงกลางรูดอกจันเนี่ยจะจะตันนะครับส่วนบล็อกอื่นนี่ จะตื้นจะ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 ลึกลงไปข้างล่างนะครับ จะลึกลงไปจะเว้าลึกลงไปนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวสายฝนเนี่ยตรงนี้มันจะมีความตันขึ้นมาอันนี้ก็สามารถใช้เป็นจุดแยกแยะเหรียญได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเรียบร้อยไม่มีอะไร แต่จะมีข้อสังเกตอยู่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือ บริเวณด้าน ด้านขวามือเนี่ยฮะ จะเห็นว่าขอบเหรียญนี่จะเป็นแอ่งกระทะลงมานะครับอันนี้ ส่วนใหญ่จะเจอเยอะนะครับในบล็อกนี้แต่บางเหรียญก็ อาจจะไม่เป็นแอ่งกระทะอย่างนี้นะครับ นะครับ หูเหรียญก็ สี่บล็อกเหมือนกันหมดยกเว้นบล็อกไหลจุดที่ลักษณะหูเหรียญนี่จะ การคอดเข้ามานี่จะน้อยจะตรงลงมานะครับอย่างนี้ของไหลจุด นะครับ ตัวบล็อกสายฝนเนี่ยก็จะสามารถแยกแยะได้ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่า เห็นไหมครับตรงดอกจัน นะครับ ดอกจันข้างในเนี่ยจะจะตันนะครับ นะครับซึ่งบล็อกอื่นๆนี่จะเว้าลงไปนะครับเป็นหลุมลึกลงไป อันนี้ อันนี้ถ้าเห็นดอกจันตรงนี้ปุ๊บก็สามารถ แยกแยะเป็นเหรียญ สายฝนหรือบล็อกจีวรไม่มีจุดได้ทันทีนะครับดู ดูตรงนี้นะครับถ้ามีถ้า ดอกจันตันนะครับแล้วก็ ในระหว่างริ้วจีวรไม่มีจุดนูนขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะ สามารถแยกแยะได้เป็น เหรียญสายฝนได้ทันทีนะครับ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยฮะ ผมบอกว่ามันจะโค้งมันมีลักษณะของคล้ายๆเอ็งกระทะนะครับลงมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกต อีกอย่าง หูเหรียญนะครับหูเหรียญ หูเหรียญก็ จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆร่อง รอบรูหูเหรียญตรงนี้นะครับ นะครับ งั้นในตอนนี้คิดว่าท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถที่จะ แยกแยะ นะครับ เหรียญอาจารย์นำปีหนึ่งเก้าออกได้กันบ้างแล้วนะครับ ครับลองมาทบทวนดูนะครับ นะครับบล็อกที่หนึ่งนะครับ เป็นบล็อกจีวรจุดหลังผด นะครับ จีวรจุดหลังผดก็จะมี จุดตรงร่องจีวร แล้วด้านหลังก็จะมีเม็ดผด นะครับ บล็อกที่สองบล็อกที่สองก็จะเป็นลาแตก ลาแตกนะครับ จีวรก็ยังมีจุดนะครับมีจุด แล้วก็จะมีเส้นเส้นแตกระหว่างสระอาตัวลากับ พัทลุงนะครับแล้วก็เส้น จากลอลิงลงมาข้างล่างนี้อีกหนึ่งเส้น นะครับ ส่วนด้านหลังก็เรียบร้อยไม่มีเม็ดผดนะครับ ต่อไปบล็อกที่สามก็จะเป็นลาแตกบางลาแตกบางก็คล้ายๆลาแตกชัดแต่ว่า ตัวเส้นลาเส้นลาแตกตรงนี้จะบางนะครับ นะครับอันนี้ก็หาพบเจอได้น้อยกว่า นะครับลาแตกบาง ด้านหลังก็จะเรียบร้อยไม่มีเม็ดผดเหมือนกันนะครับหูเหรียญก็จะ เหมือนกันทั้งสองบล็อก นะครับที่ผ่านมา ต่อไปก็จะเป็นบล็อกไหล่จุดนะครับไหล่จุดก็จะมีจุด บริเวณเหนือไหล่ขวาของท่านนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณวงกลมตรงกลางดอกจันเนี่ยก็จะบิดเบี้ยวนิดหนึ่ง นะครับ จะไม่จะไม่กลมเหมือนบล็อกอื่น นะครับ ส่วนด้านหลังก็ขอบเหรียญนี่จะหนากว่าบล็อกอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นไหล่จุดไหล่จุดนี่ก็ค่อนข้างจะแยกแยะง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นบล็อกสุดท้ายบล็อกสายฝนหรือจีวรไม่มีจุด ตอนนี้ก็สามารถแยกแยะได้ง่ายนะครับก็คือหนึ่งจีวรไม่มีจุด นะครับแตกต่างจากสี่บล็อกที่ผ่านมา สองก็คือ ในวงกลมตรงดอกจันเนี่ยจะจะลักษณะตันนะครับ อันนี้ก็ใช้แยกแยะได้ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับบล็อกสายฝนหรือจีวรไม่มีจุด ส่วนด้านหลังถ้ามองดีๆนะครับตะแคงเหรียญดูก็จะมีเส้นสายฝน นะครับเส้นสายเส้น เส้นเส้นขนแมวนะครับเป็นแนวแนวแนวยาวอย่างนี้นะครับ ทั่วเหรียญนะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆเหมือนฝนตกลงมา จึงเรียกว่าเป็นบล็อกสายฝน นะครับ ครับผมในตอนนี้ก็ผมขออนุญาตนำเรียน แบ่งปันข้อมูลความรู้สำหรับเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าผมจะลดลงลึกไปในแต่ละบล็อกนะครับ จะนำเหรียญหลายๆเหรียญมาให้ท่านดูนะครับวิธีสังเกต เหรียญบางเหรียญถึงแม้ว่าเป็นสภาพใช้ก็อาจจะยังมี จุดตำหนินะครับ จุดสังเกตสุดจุดที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งสามารถที่จะ เป็นจุด ชี้เก๊แท้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวในตอนต่อไปผมจะนำมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม การแบ่งปันข้อมูล นะครับ พบกันอีก ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ